ถูกกลุ่มผู้ทหารเนี่ยซัดทอด
ว่าพันตำรวจโทเจ้าของคดีคนนี้คือหนึ่งในผู้ร่วมวางแผนฆ่านายวิเชียร
และตำรวจยังได้หลักฐานว่าวงจรปิดเป็นคนไปซื้อกรมธรรม์เองเลย
ใช่ตามบริษัทต่างๆอันนี้เราจะเป็นหลักฐานมัดตัวสำคัญเลย
คดีสะเทือนขวัญจริงๆที่ตำรวจไปจับกุมมาก่อนหน้านี้รวมถึงเข้ามอบตัวอีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในขบวนการฆาตกรรมอำพราง ที่สกลนครเพราะประกันภัยรวมถึงบริษัทการประกันภัยพบความผิดปกติ เอ๊ะ ในเหตุการณ์อุบัติเหตุซึ่งมีรถ3คันเนี่ยคันที่1คือกระบะที่อ้างว่าผู้ตายตกจากหลังกระบะ
ค่ะ
แล้วมีรถกระบะอีก2คันที่เป็นพ่วงกันมา ทั้ง3คันเนี่ยหมายถึงอีก2คันเนี่ยทับไป และทั้ง3คันทำประกันภัยทั้งสมัครใจบังคับรวมกันเนี่ย20กว่ากรมธรรม์น่ะ มีมูลค่าถ้าจ่ายเนี่ย14 ล้าน มันผิดปกติทั้ง3คันมีกรมธรรม์เยอะทั้ง3คันเลยและเป็นกรมธรรม์แบบที่เพิ่งจะซื้อ
ค่ะ
ไปได้วงจรปิดว่าตำรวจคนหนึ่งเข้าไปซื้อกรมธรรม์เลย ในเวลาก่อนจะเกิดเหตุนั่นก็คือพันตำรวจโทคนนี้ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ที่โรงพักวานอนนิวาส ผู้การสกลนครกับคณะ เข้าควบคุมตัวสอบปากคำพันตำรวจโทนันมนัส สารวัตรสอบสวน ในคดีนี้เองหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพันตำรวจโทคนนี้เป็นเจ้าของคดี
ใช่เป็นเจ้าของคดีอุบัติเหตุรถชนกันซึ่งทำให้คุณวิเชียรเสียชีวิตนะคะ
และถูกกลุ่มผู้ทหารเนี่ยซัดทอด
ว่าพันตำรวจโทเจ้าของคดีคนนี้คือหนึ่งในผู้ร่วมวางแผนฆ่านายวิเชียร
และตำรวจยังได้หลักฐานว่าวงจรปิดเป็นคนไปซื้อกรมธรรม์เองเลย
ใช่ตามบริษัทต่างๆอันนี้แหละจะเป็นหลักฐานมัดตัวสำคัญเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ก่อนจะสอบสวนและแจ้งข้อหาตำรวจนำตัวนายพรชนกซึ่งสารภาพแล้วมาชี้ตัวเลย
ว่าคนนี้ใช่ไหมพันตำรวจโทที่ร่วมขบวนการก็ชี้ได้อย่างถูกต้อง
พันตำรวจโทนันทพัฒน์หลังเปลี่ยนสถานะจากพนักงานสอบสวนในคดีนี้ตกเป็นผู้ต้องหาได้อีกคดีหนึ่ง
คดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
หน้าถอดสีคอตกเลย แล้วก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะ
คือตอนเช้า ใช่ค่ะตอนเช้าเพิ่งจะมีคำสั่งย้ายแต่ต่อมาก็คือถูกออกหมายจับเนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่ มันเป็นประเด็นที่น่าตระหนกตกใจจริงๆ
แต่ให้การปฏิเสธนักข่าวถามเนี่ยตัวท่านบอกไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย
เรารู้จักกับใครในกลุ่มนั้นไหมคะ
นี่ คืออย่างที่บอกไปครับ จากนี้เนี่ย จะมีการขยายผลเพราะว่าเป็นตำรวจจราจรพนักงานสอบสวนน่ะ เวลาเกิดคดีอุบัติเหตุจราจรเนี่ยเขาเป็นพนักงานสอบสวน และคดีนี้คือตัวเองไปวางแผนเลย ว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ เนื่องจากต้องการจะหลายกรมธรรม์จะได้เงินเยอะ ไอ้รถที่ไปทับเนี่ยมันจะต้องคันหนึ่งไม่พอเอา2 คัน เป็นรถโรงงานผลิตน้ำ
ค่ะ
ของนายสกล
ค่ะ
ลูกน้อง2 คนขับมา คันหนึ่งทำทีขับไปแล้วอ้างสถานการณ์ว่าตก อีก2 คันพ่วงกันมา แล้วจะได้ทับไป จะได้เกิด3 คัน20 กว่ากรมธรรม์
14 ล้าน
นี่
ค่ะ
แล้วคนนี้ทำคดีอ่ะ นึกดูเถอะ อ่ะเดี๋ยวจะขยายผลด้วยนะฮะตำรวจสกลนครบอก อาจจะไปขยายผลว่าก่อนหน้านี้
คดีเก่าๆที่มีผู้เสียชีวิตอีกหลายคดีค่ะเป็นลักษณะของการจัดฉากฆ่าหวังเงินประกันด้วยหรือไม่ค่ะ